สวัสดีครับ ผมชื่อหมูหยองครับ มาจากอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เต้นอยู่เซตไหนครับ
เซตบีครับ
เซตบีได้ยินข่าวว่าเป็นน้องติงลี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ลูกสายลาเมียเอิ้นว่าบักหำแต่ก่อนน้อยๆดำดำแต่เดี๋ยวนี้หำใหญ่แล้ว บ่มี
ทางบ้านบ้านทางไกลกะลำเมื่อไปเมื่อมาเถื่อลำลงหาดโลกะเดละมาอกใจเด้เด้ยางสิบนำจนแจ้งมันกันแห้งสนุกมันเด่นมาเด่นเด่นใจมาเห็นสุขเจ้าดำเรือและใจเรซื้อเมื่อบ้านทางการละบ้านทางบ้านบ้านทางไกลกันบ้านทางบ้านบ้านทางไกลกะลำเมื่อไปเมื่อมาเถื่อลำลงหาดโลกะเดละมาอกใจเด้เด้ยางสิบไปต่อขั้นบุญกับบอ
ไอ้ต้าวขอบคุณครับขอบคุณแม่จิ๊กกี้นะครับผมขอบคุณครับ อยากได้เครื่องบินไหม
สวัสดีครับกินเป็นแต่แซ่บแท้เนาะลูก779คนกินน้ำกันนะครับผม นี่คือหัวกุ้ง โอ้ อร่อยอะ <laughs> เนี่ยมาเบิดครับ น้ำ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 